สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ดึงไส้หัวปากกา Wacom นะคะ จากการที่ลูกเล่นจนหัวกุดไปเลยนะคะ กุดจนแบบ เนี่ย ตัวปากกาเนื้อปากกาเบี้ยวไปเลยนะคะ วิธีการก็คือ เราก็จะใช้เข็มเย็บผ้านะคะ มาแงะออกนะคะ ค่อยๆจิ้มไปตรงเนื้อปากกานิดหน่อยนะคะ เนื้อปากกานิดหน่อย มีอยู่นิดนึง เราก็ค่อยๆจิ้มจิกลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆแงะขึ้น ทีละหน่อย ทีละหน่อยนะคะ มันก็จะ จิ้มตรงเนื้อปากกาที่โผล่ออกมานิดนึงนะคะ จิ้มให้ โดดเข้าไปแล้วก็ แงะขึ้นมาขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันจะค่อยๆขึ้นมา พอขึ้นมาประมาณ ตั้งนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เราก็จะใช้ แหนบนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้เราคีบแล้วมันไม่ค่อยขึ้น มันจะไม่ขึ้น เราใช้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งด้านใน ด้านในเราก็จะ ใส่เข้าไปในสุดเลยนะคะ แล้วเราก็หนีบให้มันแรงๆ หนีบให้มันแน่นนะคะ ตรงนี้นะคะ หนีบเข้าไป ใส่เข้าไปเลยนะคะ ปากกา หัวปากกานิดนึง ปุ๊บ ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงด้ามปากกานะคะ ก็จะมีหัว ให้เปลี่ยนไส้ อันนี้เราก็เอาไส้มา ใส่เข้าไปได้เลย ใส่ให้มันดังเข้าไปแน่นๆเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ปิดกลับมาเหมือนเดิม เราก็จะได้ปากกา ที่มีไส้เต็มเหมือนเดิมแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ